เป็นคนเป็นเพื่อนพี่เพชร ค่ะก็เป็นคนที่มานำเสนอว่าแบบเอ้ยเจนสนใจไหมว่าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจนก็เลยรู้สึกว่าเออมันถึงเวลาแล้วที่ เรา อยากจะเปลี่ยนบทบาทใหม่ค่ะก็เลยมาลองทำดู
แสดงว่าพี่เพชรเป็นคนจุดประกาย
ใช่ค่ะ
เออ
ตอนแรกอะเจนบอกพี่เพชรว่า พี่เจนไม่สามารถอะ พี่เพชรบอกทำได้ ใช่ไหม
ความจำคนอาจจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ
อ่ะ ยังไง
ความจำของผมคือมีคนอยากทำเป็นผู้จัดฮะ
ไม่จริงวันนั้นวันนั้นเจนบอกเจนบอกว่าเจนทำไม่ได
แล้วก็แล้วก็
้
พอมาคุยกันจริงก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะผมก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ลองดูมันก็ไม่รู้ครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ก็
จริงๆลำลำพังพี่เพชรเองอะเก่งเก่งอยู่แล้วแล้วสามารถทำได้หมดทุกอย่างเจนก็แบบพี่เจนไม่มีประสบการณ์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เพชรบอกได้
เออจะเป็นไงบ้างเอาประสบการณ์สามสิบปีมาถ่ายทอดออกมาให้เป็น
อืม จริงๆมันไม่เหมือนกันนะคะคือการเป็นนักแสดงเราก็จะมีหน้าที่โฟกัสในในในแบบนักแสดง แต่อันนี้มันเหมือนกับเราต้องโฟกัสทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ในกองละครค่ะเพราะฉะนั้น มันมันก็เป็นอะไรที่มีรายละเอียดเยอะกว่า
เตรียมการมาเป็นยังไงบ้าง นานหรือยังเตรียมการกันมากับผู้จัด
สามเดือนไหม
ประมาณสามเดือนนะครับ ครับก็ปรึกษากันมาเรื่อยๆฮะแล้วก็พัฒนาทุกอย่าง เลือกทีมงานอะไรทั้งหมดนะฮะ
อืม
แล้วก็เจนก็ช่วยได้เยอะครับ
ช่วยยุ่ง
ช่วยได้เยอะแล้วครับ
อ่ะอย่างเจนนะครับเป็นไงบ้างเตรียมมาสามสามเดือนเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
ก็รู้สึกว่าสนุกสนานดีค่ะแล้วก็มีอะไรให้น่าตื่นเต้นในทุกๆครั้งการประชุม <laughs> ค่ะ
อย่างนักแสดงนักแสดงหลายคนบอกว่าหู เรื่องแรกก็เก่งนะ
ไม่เก่งค่ะ <laughs> จริงๆเป็นแค่อนุบาลค่ะเราต้องเรียนรู้เยอะแล้วก็เออยังมีอะไรที่มันก็เรียนรู้ในในการประชุมแต่ละครั้งแต่ละวันนะคะ
อืมจริงๆเราได้เอาสิ่งที่เราได้
มาทำมาใช้ไหม
มันมันมา mix กับ match ยังไงในบทเรื่องนี้
เออมา mix and match ยังไง จริงๆมันก็เป็น เป็นอีกแบบนึงเลยมันเหมือนเราอยู่ข้างหลังกล้องนะคะแต่จริงๆก็สบายดีนะคะไม่ต้องมาแต่งหน้าทำผม <laughs> เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมาแล้วเราก็ เป็นเหมือนเด็กกองได้เลยอะไรเงี้ยทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเจนชอบชอบที่จะอยากที่จะเป็นเด็กกองถ่าย อยากอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำหน้าที่เบ็ดเตล็ดในแบบที่ไม่ใช่นักแสดงวันนี้มันก็เหมือนกับเป็นอะไรที่เราได้ได้ทำแล้วจริงๆอืม
เออนึกว่าอยากเหนื่อย
ใช่จริงๆเจนว่าการเหนื่อยมันมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบกระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืมอย่างสิ่งที่เราผ่านมาอย่างเรื่องที่เราเป็นบทมาเอามาใส่ไว้ในเรื่องนี้เพื่อที่นำเสนอให้คนเข้าใจได้
ได้ไงคือจริงๆจริงๆอีกแล้ว ก็ generation นี้มันต่างจาก generation ที่เจนเล่นละคร ด้วยความที่รายละเอียดของบทหรือว่าแม้แต่คำพูดในการที่จะสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่เหมือนกับ สมัยก่อนที่เวลา บทละครพูดกันนะคะก็ก็ต้องดูเด็กสมัยนี้เขา ใช้ชีวิตอยู่ยังไงกันบ้างหรือว่าพูดยังไงเฮ้ยพูดถึงเจนนี้เราก็ไม่ได้โตมากนะพี่ เจนนู้นกับเจนนี้
จะให้เสริมนะครับ
ช่วยหน่อยสิคะ
ก็ ผมผมว่าในการถ่ายทอดนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการถ่ายทอดนะครับ
อืม ใช่
อย่างความรักมันก็ไม่ว่าจะเจนไหนมันก็ความรักมันก็เหมือนกันฮะ
อืม
หรือว่าความอิจฉาริษยาหรือว่าอารมณ์ต่างๆของมนุษย์นะฮะมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยครับเพียงแต่ว่า เรานำมาถ่ายทอดให้เป็นเป็นรูปแบบของสมัยใหม่หรือร่วมสมัยนะครับ
เห็นไหมเวลาพี่เพชรพูดมันดูแบบ meaningful พี่ช่วยพูดหน่อยดีละค่ะ
ก็ผมผมเสริมที่เจนพูดนะครับว่า ว่าผมผมไม่เห็นถึงความแตกต่างระหว่างรุ่นนะครับเพราะว่าความสนุกมันไม่มีรุ่นนะครับมันก็คือมีความสนุกที่ทุกคนได้รับแล้วก็ชอบอะครับซึ่งของบางอย่างถ้าเกิดเราทำออกไปแล้วได้รับผลตอบรับมาเยอะนั่นก็คือเรียกว่าความสำเร็จนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่ตอบรับมันมันก็ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับแต่มันคือการที่เราเลือกเอ่อถ่ายทอดในมุมที่เขาไม่อยากดูมันก็เท่านั้นเองครับผม
อืม อืม อืม
แต่คิดว่าครั้งนี้ไม่น่าจะล้มเหลวนะฮะเพราะว่าเจนนี่เป็นคนดูครับผม
โอ้โห รู้สึกไง
อ่ะกดดันไหมกด
รู้สึกไงความแบก แบกความหวังอยู่ที่เรา
เรากดดันไหม
กดดันค่ะพอพี่เพชรพูดอย่างนี้ อืมเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
ไอ้จริงๆที่คาดหวังไงกับการเป็นผู้จัด
เอ่อ อย่าเรียกว่าคาดหวังดีกว่าเรียกว่าเราทุกคนเป็นทีมแล้วก็ตั้งใจตั้งใจที่จะทำผลงานชิ้นเนี้ยให้ออกมาดีที่สุดในแบบที่เหมือนเป็นอาร์ตที่เราวาดไว้อะค่ะเป็นศิลปะที่เราสร้างไปด้วยกัน
อืมอ่ะขอถามถึงเรื่องที่ หลังจากที่มาบวชสามเณรีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
โฆษณา
อนุโมทนาบุญก่อนเลยนะคะทุกๆคนด้วยนะคะก็รู้สึก ดีค่ะจริงๆถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้ เจนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย อาจจะแบบไปต่ออีกแต่ว่าณขณะนี้คือเรารู้ว่าเรามีหน้าที่การงาน เวลาจำกัดแค่นี้คือเท่านี้จริง
มันเปลี่ยนยังไงไปบ้าง
ๆมันรับคม รับคมสิ่งที่เราปฏิบัติทุกวันนะคะก็ทำให้เจน ศึกษาธรรมะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการปฏิบัติได้ลึกขึ้น
เหมือนกับที่ฝึกด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเราดูเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีผมมั้งคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกดีค่ะสระผมแล้วก็ไม่ต้องไดร์ผม
ที่จริงเจกังวลไหมพอมันเป็นทรงนี้ แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยมันยังไง
เจนนี่เป็นผู้ชายนะคะ
เป็นเป็นไงบ้างกับลุคนี้
จริงๆคนชอบแต่ว่าเจนอะเจนก็รู้สึกว่าเจนยังเป็นผู้หญิงอยู่ เราก็กลางๆจริงๆเจนก็ไม่ได้ยึดติดว่าเอ้ยเจนจะต้องยาวเร็วหรือว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว คือณวันนี้ต่อให้มันเป็นยังไงเราก็ยอมรับอะค่ะ
หลายคนชมว่าเท่มากตรงนี้
โอ้ก็อันนั้นเราก็ถือว่าเป็นคำชมขอบคุณค่ะ
เออ
อย่างอย่างบวชมาแล้วมันได้ด้วยระยะเวลาที่มันสั้นเราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้หมดไหมครับ
ตั้งใจ คือถ้าเจนไม่ได้บวชตอนนี้ ความตั้งใจของเรามันก็เลยไม่รู้ว่าจะไปตอนไหน เจนไม่อยากแบบผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ถึงมีเวลาแค่สิบสี่วัน เจนก็จะเอาสิบสี่วัน
อืมเจรู้สึกไงตอนที่เรา ทุกคนที่ไปตรงหัวเขาเขาก็มีน้ำตาแล้วหยดน้ำตาของเขา moment
โมเมนต์ตอนนั้นมันตื้นตันมากกว่า แล้วก็บวกกับเสียงร้องไห้ลูกสาวด้วยอะค่ะ เราก็ เหมือนเราก็ รู้สึก มันมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเจนมากๆอะค่ะ แล้วก็ดีใจที่เพื่อนๆทุกคนไปแล้ว มันมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันลึกซึ้ง แล้วมันก็ด้วยอารมณ์ตอนนั้นด้วยอะค่ะ
อืมอย่างตอนที่น้องร้องไห้เขาก็เราต้องอธิบายก่อนหน้านี้ไหมว่าแม่บวช
โอ้ยเจนนี่อธิบายสองสามเดือนล่วงหน้าแล้วค่ะว่าเดี๋ยวมามิจะตัดผมนะคะ เดี๋ยวจะอย่างนี้นะคะ น้องก็มามิไม่โกนผมได้ไหมบอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อืมอืม
คือน้องเข้าใจทุกอย่างยกเว้นแค่เรื่องโกนผม
เออ
เนาะ
อืม
แต่เจนแต่เจนก็รู้สึกว่าอยู่ดีน้องก็ร้องเข้าใจแบบร้องไห้ตรงนั้นน้ำตาลูกลงไปเอง
คือเด็กอะค่ะเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจภาพของการที่ว่าอ่ะสวดมนต์ทำบุญเข้าใจได้ แต่เอ๊ะแล้วทำไมหม่ามีจะต้องโกนผมหรืออะไรเงี้ยก็
อืม
มันยังเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเด็กสมัยนี้ แต่เจนน่ะอยากทำให้เป็นตัวอย่าง
อืม
ว่าพระพุทธศาสนาจะได้เข้าถึงแล้วก็สอนเจเนอเรชันนี้ได้ด้วยอะค่ะ
อืม
อืมแล้วถ้าเจนไม่ทำวันนี้ เจนไม่รู้ว่าเจนจะทำอีกวันไหน
อืม แสดงว่าเราก็รู้สึก เมื่อกี้เราบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจพุทธศาสนาแต่อย่างในช่วงเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ ในเรื่องของศาสนาตรงนี้เราอยากจะบอก
อันนั้นเป็นเรื่องของความบังเอิญ
อืม
มากกว่า เป็นจังหวะมากกว่าค่ะ คือจริงๆเจนตั้งใจแล้วที่ดูฤกษ์แล้วว่าจะวันนั้น ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
แม่เราว่ายังไงบ้าง
ทุกคนก็ตื้นตันใจค่ะ
หลังจากนี้เราจะมีแผนอีกไหมครับหรือว่า
อันนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
กับกับกี่วันเราเก็บเกี่ยว ธรรมะเก็บเกี่ยว ทุกอย่างมาได้ครบอย่างที่เราตั้งใจไว้
ถามว่าได้ครบไหม เจนว่าธรรมะมันไม่มีจุดสิ้นสุดอะค่ะ เราสามารถที่จะปฏิบัติได้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ศึกษาธรรมะได้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจน เข้าไปมีประสบการณ์ สิบสี่ วันมันมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าของการศึกษาธรรมะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ